Easy อู้ easy <laughs> พี่พุ่งขึ้นฟ้าพี่บินเบาๆได้สวยนะ
เดี๋ยวนะใช่ไหม
สวยจังเลยข้างบน โอ้
ฮ่านั่นมันคริสตัลอะไรนะ
ขุดเลยค่อยๆขุดเลยขุด
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว
โอ้
ใจเย็นพี่มีร้านมาแนะนำร้านนั่นคือคริสตัลช็อปร้านเติม Robux ระบบ ID Pass บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits กดเพชร All Star บริการฟาร์มต่างๆ ใครอยากได้ของไวแนะนำเพจนี้เลยครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
และนี่ก็จะเป็นเรือที่คนต่างชาติเอามาให้พี่รีวิวโอ้โห สุดยอดนะสุดยอดแห่งรายละเอียดเลยมาลืมเปิดคลิป <laughs> เฮ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker วันนี้เกม Build a Boat for Treasure อีกแล้วนั่นเองในวันนี้มีคนต่างประเทศเอาของมาให้พี่รีวิวจริงๆคนต่างประเทศนี้พี่เจอกันในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะที่ตอนนั้นมีเรื่องเกี่ยวกับ แฮกเกอร์นิดหนึ่ง <laughs> แล้วก็ตอนนั้นเวียดเชมก็อยู่ด้วยกับลีออนในวันนี้เขาก็บอกว่าเขาจำพี่ได้แล้วอยากให้ช่วยรีวิวก่อนที่เราจะไปดูก็เขาได้ฝากช่องเอาไว้ให้พี่นะช่องชื่อว่า Blue Arrow ก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ทุกคนเข้าไปคอยติดตาม sub เขานะครับช่องเขาจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับพวกmilitary ใช่ไหม พวกเกี่ยวกับการทหารอะไรพวกนี้จะมีพวกรถเรือรบถ้าเกิดว่าใครชอบบิวอันนี้สามารถไปดูได้แล้วก็รู้สึกมันเขาจะทำ tutorial ในการสร้างด้วย โอเค Blue Arrow I just said about your channel so โอ้ <laughs> ติงมา <laughs> เขาระเบิดไปแล้ว
เบิร์ด
ระเบิดไทคูน
เบิ ร์ดเวลา
Let's start small Let's go นี่ขนาดว่าเป็นแค่บล็อกนะเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฟดหนึ่งในเฟดเชอร์คัสจำได้
Fletcher นี่ย่อมาจากอะไร
เออเออเออนักร้องอเมริกาไม่ใช่
<laughs> โอ้นี่เห็นเขาบอกเป็น Fletcher จริงๆด้วย
แต่ว่าอันนี้แค่เพนกซี่นะ
แต่พี่โอเคเรื่องรายละเอียดนะ ถ้ารายละเอียดรวมๆพี่ถือว่ากำลังสวยสวยดูดีทีเดียวอาจจะมีเรื่องความเนี้ยบในการเก็บขอบนิดนึงแต่พี่ว่าถ้าดูห่างๆโดยรวมถือว่าโอเคเลยแหละ
อันนี้น่าจะเป็นผลงานแรกที่เขาทำนะคือเขาเอา สร้างเป็นบล็อกบล็อกเรือบล็อกบล็อกไว้ก่อนแล้วค่อยมาทาบอันนี้ปิด
ไททานิก <laughs> ตีดีดี แจ็คแอนโรสแจ็คคะ
เออแต่ว่าประเด็นคือมีแจ็คสองคน
ทำไมแจ็คตัวเล็กจังแถมมีแจ็คตั้งสองคนอีกคนหนึ่งแจ็คดอสันอีกคนหนึ่งแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ฮึบ อ้าว
<laughs> แจ็คยังไม่ทนหล่นไปแล้วก็เล่นเดี๋ยวนี้ดิวิธีขับป้อมปืนที่ถูกต้อง
ขอดูหน่อยสิ
อยู่ข้างๆเขาขับอย่างนี้ใช่ไหมพี่รู้สึกไม่สบายอย่าเอาเท้าไปเหยียบหน้าพี่หายใจไม่ออกสุดยอดอันนี้เขามีอะไรอะร่องกระสุนนะโอ้ไทเทเนียมถึงก็ใช้ไทเทเนียมน้อยมากเลย
เฮ้ย
ดีมากแต่พูดถึงความโค้งนะเขาทำอันนี้มันเป็นที่เก็บกระสุนเลยเหรอก็เล่นพี่เพิ่งเคยเห็นอะไรอย่างนี้นะปกติพี่เห็นเรือรบ
ฮะ อันนี้ อันนี้เหรอ
เออโค้งๆเนี่ยโค้งๆเนี่ยสวยดี
อ๋อไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาไว้เก็บเฟรนช์ฟราย
ผมไม่เคยเห็นเขาใครมันเก็บอย่างเงี้ยนะเพราะบอกเลยถ้าเกิดมีเอมันยิงโดนสกุลกระสุนสักนัดเดียวนี่ระเบิดทั้งลำเลยนะพี่
ก็คือนี่ก็จะเป็นแต่เฟชเชอร์ของจริงเขามีอย่างนี้ไหมอะแบบโดนยิง ลังกระสุน
ไม่น่ามีนะพี่น่าจะเก็บไว้ในห้องสักห้องหนึ่งอะ
<laughs> โอเคอันนี้เพื่อความง่ายในการเอามายิงสินะ
เพราะ เพราะมันคงไม่มีใครมาแปะอย่างเงี้ยพี่ซิวเพราะว่าถ้าเกิดมีเอสักกระบอกหนึ่งยิงโดนลูกกระสุนสักนัดเดียวนะบอกเลยเรือทั้งลำระเบิดอะ
เฮ้ยก็เล่นดูดิ <laughs> นี่คือปุ่มเฮ้ยเห็นไหมนี่คือปุ่ม เป็นการใช้วงกลมแบบประหยัดที่ถูกต้องและประหยัดเวลามากๆและสวยด้วย แต่ทำไมมันใสจังเลยอ่ะข้างบนตรงนี้ละเอียดนะเขาเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ดักนกปะก็เล่น
เออ
<laughs> อย่าเดือดใจกับพี่พี่แค่เล่นมุก
มันคงจะเป็นที่อบแพนเค้กมั้งพี่
โอเคขอบคุณมากเลยก็เลยพี่ได้ความรู้เยอะมากว่า
มันคือเรดาร์พี่มันคือเรดาร์เรดาร์เรดาร์
อ๋อเรดาร์เรดาร์
แต่ว่าข้างล่างนี่มันเข้าไปได้นะพี่ซิว
<laughs> มาเออพี่แล้วตัวเองเล่นอะไรอย่างนี้
แต่ข้างล่างนี่คือ rangefinder นะพี่ตัวห้องสำหรับระบุระยะ
อ๋อคล้ายๆแบบที่มีเรดาร์วุ้งวุ้งวุ้ง
rangefinder พี่เคยสงสัยปะว่าพวกป้อมปืนเงี้ยมันหารองศาได้ยังไงไรรูระยะได้ยังไงเพราะมันมีตัวนี้อยู่ไง
ทำไมเราตัวเล็กจัง เรืออยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ยิงผ่านอันนี้ใช่ไหมแบบบอกเป็นองศาเพราะว่าตอนที่พี่เล่นเกมเคยเล่นเกม World of Warship อะพี่ไม่ได้ดูเรดาร์เลยพี่ยิงตามสัญชาตญาณแบบโอ้ตรงนี้ยิงตรงนี้แหละตู้มพนักงานเรดาร์เท้าซาเอลรอแล้ว
อืม พี่ซิวเล่น World of Warship งั้นเลย
ไม่นานมาแล้วนานมาแล้วสมัยพี่ยังเด็ก
อืมน่าสนใจ
ๆโอ้ตอนนี้มีเรือชูชีพด้วยเขาทำละเอียดมากความโค้งสวยนั้นทำให้พี่เริ่มอยากกินมะละกอ
เรือสงครามโลกที่มีเรือชูชีพโมเดิร์น
<laughs> ไม่เห็นเป็นไรเลยก็เลนมันก็ดูดีออกโอ้ตรงนี้เขาทำละเอียดมากโอ้ไอตัวนี้นี่คุ้นๆนะก็เลนไอนี่เรือของจริงมันมีไหมพี่ว่าหน้าตามันคล้ายๆกุกุโรพี่มากๆเลย
อ่าไม่แน่ใจอ่ะพี่
ตอร์ปิโดโอ้ตอร์ปิโด very long long ตอร์ปิโดโอ้แล้วนี้เขาทำทรงกระบอกได้แบบ
อัน เนี้ยตอร์ปิโด
เยอะ <laughs> I'm sorry ไม่เสาสัญญาแหละก็เลนเรดาร์นะ
อืมพี่ซิวอย่าเล่นสิ อย่าเล่นสิพี่ซิวอย่าเล่นสิ
ไม่เล่น ไม่เล่นก็ได้ อันนี้ก็มีปืนเอกันจำนวนมากคือเขากล่าวว่าคนขับเครื่องบินมาเห็นไทเทเนียมแบบอ้าไม่อยากมองแล้วก็ทีก็โดนยิงปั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 งแน่ๆเลย
เฮ้ย พี่ซิวเห็นนี่ไหมดีฟชาร์จ
depth charge คืออะไรอะ
เอาไว้เป็นระเบิดระเบิดน้ำลึกไว้ต่อต้านเรือดำน้ำ
ฮะมันจะยิงเป็นยังไงยิงลงน้ำเหรอ
ใช่มันปล่อยลงน้ำมาเลย
คล้ายๆตอร์ปิโดปะ
ไม่มันจะปล่อยลงน้ำให้มัน
นี่ไงเขาเขียนว่า depth charge
ถ่วงน้ำไปเลย
อ๋อเหมือนกับระเบิดทุ่นระเบิดอะนะ
ถ่วงลงน้ำ ใช่ คล้ายๆประมาณนั้นแต่อันนี้มันระเบิดไปเลยลงไปปุ๊บก็ระเบิดไปเลยอ้าวรู้สึกแปลกใจกับไอ้บรรพัดมากเลยพี่ <laughs> มันเผามากเลย
เฮ้ยแต่ มันไม่ได้เผาก็เลยลองมาดูตรงๆมาก็เลยจะเห็นมิติพิศวง ก็เลยดูดีๆ
เหลี่ยม
มองไปตรงๆอ่ะแสงเงามันใช่เลยนะเออ
เหลี่ยมพี่
ไม่ก็เล่นต้องเข้าใจว่าคนเราอะนะเวลาเขาเล่นเรือไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยโชว์เข้ามาหรอกฉะนั้นก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดตรงไหนมันไม่ได้โชว์ใน คลิปก็ ไม่จำเป็นต้องทำละเอียดก็ได้นะเพื่อ save เวลา
แต่ผมซูมดูทุกรายละเอียดนะพี่
แกจะดูใบพัดไปเพื่อแบบวันนี้เราจะมาเที่ยวทริปต่างประเทศแบบออกทะเลกันอย่างดูดีแล้วก็เล่นเก้าหัวจุ่มน้ำทะเลเพื่อดูใบพัดเรือโอ้ใบพัดสวยมากเลยฮะแล้วก็โดนไอ้น้ำตีหน้าบึ๊บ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 
อันนี้เรือลาดตระเวนหนักอิเซะ
easy อู้ easy
เห็นนะใช่ไหม
พี่พุ่งขึ้นฟ้าพี่บินเบาๆได้สวยนะสวยจังเลยข้างบน โอ้ สวยสปิน
เป็น Battle Cruiser เป็นเรือ Dreadnought จากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเราก็
เก่ากึก
พัฒนาการไปไกลมากบอกเลยว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้ไทเทเนียมทั้งลำเลยโอ้ my god
เนี่ยบอกเลยลำเนี่ยเก่ากึกจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกอยู่นะthis is old ship ฮ่า
อ๋อเขาเป็นโอ้โอ้เขาระเบิดทิ้งไปแล้ว
นี่ไงเฉยละเขาใช้หลักการเดียวผมเลย
อ๋อไม่มันไม่ยาวใช่ไหม
ใช่เมื่อมันยาวเกิน
อิมาคาติก
ป้อมปืนแห่ง
อ๋อพี่อ่านผิดด้านคิตา
คิตากเซ
คามิ
คิตากเซคิตาเอ้ยคิตา
ทำไม มันจะคาเซหรือจะคามิโอ้แล้วเขาก็เอาไทเทเนียมมาขังพี่เหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หลับตาก่อนหลับตาพี่มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่
พี่มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
พี่ต้อง พี่เบ่งตาดูครับพี่ซิว
ไม่พี่ไม่ดูโอ้ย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 หัวจะขาดแล้วโยม อ้าว
ขาดไปเลย
ไม่ได้ขาดอย่างเดียวทิม
ไม่พี่ซิว
<laughs> ไม่อะไรพี่อุตส่าห์เอาตัวรอดออกมาได้เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาใช้เสานี้ในการหมุนลงเหรอ
กดเล่น
ฮะ แล้วแกก็ไปเจ็บให้เขายืดตูดเล่น
เรือลำนี้ก็มี depth charge นะพี่ซิวเนี่ยดูดิ
depth charge คือไอ้แท่งฟ้าเหรอ
มีสมอเรือด้วยแต่ depth charge นี่ไม่ค่อยรายละเอียดเท่าไหร่
depth charge นี่เขาไว้ระเบิดตัวเรือตัวเองไหมอุ้ยเขาตายไปแล้ว
มันระเบิดตัวเองได้ไหมล่ะพี่ซิวคิดว่าไง
ไม่นะไทเทเนียมทั้งลำเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่พูดถึงเรื่องรายละเอียดตามพื้นตามอะไรพวกเนี้ยพี่ว่าเรือเขาโอเคเลยนะปกติเรือลำนี้มันยาวขนาดนี้เลยก็เลยพี่รู้สึกว่าเรือยาวๆ
บอกนี่เป็นเรือ ไม่เรือนี่มันถืออ้วนด้วยซ้ำพี่ถึงเวลาของอาหารจานหลักละ
อาหารจานหลักของเราในวันนี้ก็คือโทเนะอร่อยมากเลย อร่อยหลุดเซิร์ฟอินบ็อก
ไปแล้ว
ไหนอะ ไปแล้วนี่ไปไหนโอ้นี่ไงโอ้โอ้ไอ้กลมๆนั่นมันสวยจังเลย โอ้ทำไมมันสะท้อนพี่ลงมากลมๆอะไรโอ้ ทำไม <laughs> พี่เด้งไปเด้งมาพี่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนั่นดิ <laughs> สวยเนาะ
Night mode ใช้เปิด
ทำไมมันโซดึงดังโอ้ยมันไม่ได้ดึงดังธรรมดา
night mode เลยพี่ซิว
ให้เปิด night mode เหรอ
มันเป็นฟอยล์พี่ซิว
สวยจังเลย ดูดิเขาไล่สีด้วยอ่ะแล้วไอ้ตรงที่เป็นต้นน่ะเขาทำให้มันเรืองแสงแบบโอ้ สวย
ผมว่ามันเรืองแสงทั้งอันแล้วนะพี่แล้วก็ใช้สีเล่นเฉดเอาอะ เป็น เครื่องบินไอชิ
อือฮึ
ไอชิ
โอ้แต่สวยสวยสวย
อาหารจานหลักอีกจานหนึ่ง
แต่เขาตกแต่งฉากหลังสวยดีนะ
ผมอยากรู้ถ้าเกิดเขา collab เขามา collab กับเวียดแชมป์จะเป็นยังไงนะ
นั่นดิคือคนนี้เขาทำฉากสวยมากก็เลนที่พี่ดูตอนนี้มันอยู่เหมือนภาพจากข้างบนปะมันล่องน้ำแล้วมีก้อนเมฆด้วยสวยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ซิว
เอ๊ะ
พี่ซิวดูเทคนิคการใช้น้ำของเขาดิพวกฟอยล์ซ้อนกันสองชั้น โคตรสมจริงเลยพี่ซิว
อ๋อ เออเนาะพอมันซ้อนกันบนล่างแล้วมันอยู่บนน้ำอีกแบบนึงเออใช่ไหมไอเดียดี
มันโคตรสมจริงเลย
เออ
ต้องก๊อปเทคโนโลยีมาใช้ซะแล้ว
<laughs> เทคโนโลยีฟอยล์สองชั้นเออแต่มันก็อยู่เหมือนน้ำทะเลดีนะอุ้ยโอ้โอ้ยกระเทกเขาบอกว่าวาร์ปมีดีๆไม่ขึ้นนะคนเรา มันคือลำเดิมที่เขาเอามาใส่เครื่องบินใช่ไหมแล้วดูดีดูมีเนื้อเรื่องพี่ชอบคลื่นมากเลยแบบคลื่นแบบย้ามีความซัดโค้ง
นี่ไม่น่าใช่ อ่ามิซูมิชิ G4M
มิตซูบิชิเขาไม่ทำรถยนต์เนี่ย
มิซูบิชิ อ่าไม่ใช่ NVM มันคือ E8K Emily
อ๋อเครื่องบินลำนี้ใช่ไหมเขาทำ obby ให้เราเล่นด้วยก็เล่น obby โอ้โอ้
นี่พี่เซลดูนี่
ไหนไหน ไม่ก็เล่นนั้นเขาเรียกว่าโกงแหละมาลำนี้ก็สวยดีนะพูดถึงตรงหน้าต่างนี้ใช้ได้เลยทีเดียวกลมๆสูงๆแยก
อุ้ยเครื่องบิน
บูเอโลเขาบอกว่าอยากให้แหลกกว่านี้ไหมจัดไป
รถถังงั้นเหรอผมเชื่อว่ามันคือเชอร์แมนไม่ใช่อ่า
มันคือรถติดบาเรียเหรอ
เลเวล2 A6
ดูมีรายละเอียดดีจังเขาทำลายพรางด้วยก็เล่น
ใช่ ซิว
น้อยคนที่จะทำลายพรางแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยก็เล่นดูดิเขาไม่ทำเป็นเหลี่ยมอะเห็นปะ ตรงขอบอะไม่เหลี่ยมนะเอาจริงๆ เขาทำขอบ
ใช่ไม่เหลี่ยมเลย
เขาทำขอบสวยอะ คือบางคนทำขอบมาแหลมเหลี่ยมเหลี่ยม <laughs> เหลี่ยม แหลมบวกเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเนี่ยดูดิเขาจะแบบ มีโอ้โอคือเอาไอ้ขอบธรรมดามากึกกึกกึกนิดนึงอ่ะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมแต่มันจะไม่แหลมป๊อก
อ๋อ
เอแล้วพอดูอย่างนี้ปั๊บมันก็ดูแบบมันไม่เหลี่ยมมากรูปทรงมันดูดีเลยทีเดียวแหละ
พี่ซิวเดี๋ยว
โอ้ตะกร้าไทเทเนียม
เขาหลุดออกไปแล้ว
ไม่นะแค่รถถังนี้เขาก็ระเบิดแล้วทีนะ อ่ะ ก็เล่นนี่เขาทำระบบปิดฝาด้วยนะ
ใช่ ละเอียดมาก
อุ้ยพี่ก็ว่าพี่อุตส่าห์นั่งได้แล้วโอ้ยพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจจะเหยียบ
ไอชี
เนี่ย
อ๋อพี่ซิว
พี่ไม่ได้ทำ พี่ไม่ได้ทำ
ผมจะช่วยเอง
พี่ไม่ได้ทำ โอเคพี่ทำแล้วเอ้ย
มันความผิดพี่ซิว พี่ซิวอ้วนเกิน
Activate Z
มือมันทะลุออกมาพี่ซิว
Z X C พี่ว่าพี่ขับเก่งมากเลยตอนนี้
พี่เสี่ยวได้แมนนวลเปล่าก็ถาม ระบบแมนนวลอะ
แมนนวล นี่ไงแมนนวล มันมี
อันนั้นมันอัตโนมือ
U N H อ่ะ H H H เบะพี่ว่าฟอร์มการขับเครื่องบินพี่ก็ยังไม่ตกนะ
ถึงอาหารจานหลักของหลักแล้ว
อาหารจานหลักในวันนี้ก็คือ เรือ พูดเสร็จปั๊บก็เลยก็เข้าไปเคี้ยวเหล็กอย่างเมามัน
กินเครื่องบินก่อนเลย
<laughs> ชอบเครื่องบินอ่ะ เครื่องบินรสชาติเหมือนใบเตยสังขยา
ไม่
การรีวิวแบบนี้นี่มันหลุดโลกเกินไปแล้ว
มองหน้าอะไรผมพี่ซิว
เรา
คิวตัวสูงแล้วเฟี้ยวมากเออ
<laughs> จะไปดอมเป็นนักเลงขึ้นทุกวัน เราเริ่มจากตรงไหนก่อนดีก็เล่น
ใช่เรื่องก่อนดีไหมโอ
นึกสภาพเหมือนแบบ
้
โชว์รูมจะขายรถนั่นบอกท้ายไฟท้ายสวยมากเลยค่ะ เป็นอันดับแรกเลยสำคัญสุดๆ มีสมอด้วย
ทนไม่ไหวแล้ว
เขาเคยว่าใส่สมอเท่เสมอ เขาเลยต้องมีสมอติดเรือไว้ เรือจะได้ดูเท่
18.8
ๆว้าว
1:8.8
เขารอดชีวิตมาได้จากการโหลดเรือ
อันนี้เขาทำขนาด1:3
เขาบอกว่า turret หมุนได้ด้วยนะ 1:3 ก็โอเคนะ ดูดิ เฮ้ยเขาใส่เส้นที่เป็นเส้นตีขอบข้างๆไว้ด้วยอ่ะ เพื่อให้ดูมีรายละเอียด พอพูดถึง อันนี้ข้อยกเว้นเรื่องไทเทเนียมนะ พอเป็นไทเทเนียมเส้นเล็กใช่ไหม มันดูเหมือนเป็นเส้นประ มันสร้างรายละเอียดได้ตัวมันเอง เขาบอกว่า1 เมตร 1 สตั๊ด โอ้ นั่งแล้ว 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 ต้องกด F ก่อนไหม น่าจะต้องกด F ก่อน แอะ นี่ไงกล้องรอบๆ เขาบอกว่าให้กด N ก่อน แล้วกด V อ้าวเขาเครส
โอ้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 
จากนั้นก็จะสลายไปเลย <laughs> ก็เรนพี่ว่าพี่ทำอะไรพลาดเลย โอเค มาพูดถึงรีวิวกันเลยดีกว่า ก่อนที่เขาจะสลายไป
โคตรสวย
โคตรสวย ฉันเราจะเซฟรูปนี้เอาไว้ จริงๆพี่ว่ารายละเอียดเรื่อง detail รายละเอียดอะไรของเขาว่าดีมากๆขนาดเขายังเอาไทเทเนียมเป็นเส้นมาทำตรงนี้ แล้วก็มีการตีเส้นตีอะไร คือรายละเอียดกำลังดีเลยสำหรับพี่ไม่ถือว่ารกเกินไปหรือว่าโล่งเกินไปนะ แล้วก็มีการใส่รูปทรงอะไรเข้าไปอย่างงี้ ป้อมปืนมีความโค้งสวยมากใช่ไหมโกลิน
โคตรสวยเลยพี่พี่ซิวแล้วพี่ซิวน้ำตาไหล
ใช่น้ำตาไหล ทุกคนถือเป็นตัวอย่างได้นะ เป็นตัวอย่างการลงรายละเอียดที่ดีเลยแหละ มีการตกแต่งด้วยเครื่องบิน อ่ะ เรามาดูตรงกลางกัน หอบังคับการ ตรงนี้มีบันไดขึ้นด้วย พี่ว่ามันจะออกเชิงแบบว่าเรือไม่จำเป็นต้องใหญ่นะ เห็นไหม เขาทำเป็นเหมือนกับเรือโชว์เคสเล็กๆ ที่แบบว่าพี่ไม่ได้เดินขึ้นบันไดนี้จริงๆอะแต่เขาย่อขนาด พวกเราเห็นมาว่าขนาดว่าไอ้ตรงนี้เป็นบล็อกคอนกรีตเหมือนกันใช่ไหม แต่เขาย้อมสีมันต่างกันโทนหนึ่งอะเห็นไหม มันจะเป็นออก เหลืองๆก็ออกไปทางน้ำเงิน เอ๊ะ พี่ว่าพี่ตาไม่น่าจะถั่วนะ เอาเป็นว่ามันเป็นสีคนละโทนกัน มันช่วยแยกรายละเอียดออกจากกันได้นิดนึง แต่มันก็อาจจะยังกลืนหน่อยๆ แต่ไม่เป็นไร ก็ยังแยกออกอยู่ ต้องบอกว่าถ้าเปิดตอนกลางวันแล้วเปิดแสงเงาด้วยจะดูดีขึ้นนะ แต่นี่คือพอมันเป็นธีมกลางคืนแล้วมันก็ดูสวยดี เห็นไหมว่าเขาได้ทำไฟด้วย พี่ว่าไฟเขาน่าจะซ่อนหลอดไฟไว้ข้างในปะ เพราะมันดูมันสว่างดูในข้างๆด้วยอ่ะ มีเรือชูชีพกลมๆ
จะดีมากเลยถ้าเขาทำข้างในอะ
ใช่ไหม เขา
แต่ว่าน่าจะเขาน่าจะหลุดเลย
ได้แค่นี้เขาน่าจะ มือถือเขาน่าจะระเบิดหายไปเลย เขาใช้มือถือ ฮะหมายความว่าวิวดีสร้างกับมือถือใช่ไหม
ไม่น่าใช่นะพี่ซิวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
iPad เขาบอกว่าเขาสร้างกับ
โอ้ตายดีกว่า
iPad นะทุกคน ไม่ใช่ PC แต่อย่างใดแต่สร้างจาก iPad แล้วละเอียดมาก
ได้ดีกว่า
ฉะนั้นพี่คิดว่าถ้าพี่คิดว่าจะให้พวกเราเพิ่มรายละเอียดกันใช่ไหมในงานของพวกเราแล้วบอกว่าผมเล่นในมือถือนะพี่ แต่พี่คิดว่ามือถือกับ iPad ก็อาจจะไม่ต่างกันมากแต่ก็พี่ว่าถ้าตั้งใจสร้างตั้งใจเติมรายละเอียดไปทีละนิดอ่ะอันนี้ได้ ดูความโค้งนี่สิเห็นไหมสี3เฉดรวมกันก็เป็นรายละเอียด ไอพวกโพรงอย่างเงี้ย การทำเป็นโค้งๆก็ดูสวยดีนะ แล้วก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยไอ้รูกลมๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำเลยในนี้เขาเป็นหลอดไฟอย่างเงี้ยเห็นปะ ใช้ตรงนี้ช่วยเอา ก็เรือจะดูมีรายละเอียดมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำวงกลมทีละแผ่นเป็นแผ่นจนซ้อนเป็นกระบอกเงี้ย ประหยัดเวลาได้แล้วก็สายตามเรือดูละเอียดดีนะใช่ไหมก็เล่นสายประมาณนี้นะเนาะ
อ่า
ดูสายโยงไปโยงมาดูมีการเข้าใจรายละเอียดโครงสร้างของเรือที่ดีมากๆตรงนี้เขาทำหลังเรือด้วยเห็นไหมแค่หลังเรือเขายังทำเป็นโครงข้างล่าง ทำขอบทำอะไร
อ๋อแล้วก็คือผมอยาก คือเห็นอย่างป้อมปืนไหมคือตัว ฐานป้อมปืนจะติดไปกับตัวป้อมปืนหมดเลยผมอยากเขาพวกศึกษาพวกระบบภายในเรืออะไรเงี้ยน่าจะดีขึ้นนะ
มันอาจจะหมุนได้ใช่ไหม
แค่มันหมุนได้แต่หมุนทั้งป้อมเลยอะ แบบตัวฐานป้อมก็ไม่เว้นอะ
อ๋อ
คือโดยปกติแล้วคือตัวป้อมปืนกับฐานป้อมปืนเนี่ยมันจะแยกกันแล้วก็สมอเรือ
ฮะ
เห็นว่านี่คือสมอเรือสำรองแต่มันติดกับตัวเรือเลย
ก็คือก็เลนจะบอกว่าถ้าให้มันอะไรนะฟังก์ชันได้อะก็ควรจะแบบให้มันหย่อนได้ใช่ไหม
ต้องการให้มัน ใช่ แบบติดหินบล็อกแล้วขยับได้อะไรเงี้ย
อันนี้พี่นับว่าเป็นลูกเล่นได้ไหมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่ก็ว่าทำมันจะสวยมากและดูมีอะไรมากขึ้นเขาอาจจะเอามาเป็น showcase เฉยๆแต่ถ้าหมุนได้หย่อนสมอได้พี่ว่า สุดยอด
เอง
โอเคก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณ Blue Arrow ที่ให้รีวิวเรือก็เขาจะเป็นคนอเมริกานะ ก็ไปติดตามช่องเขาได้ทำเกี่ยวกับพวกเรือเกี่ยวกับการทหารเรือเครื่องบินหรือว่ารถถังอะไรพวกนี้ เขาว่าคองโกใช้เวลา setup นานจะไว้ที่หลัง <laughs> โอเคก็พวกเราสามารถเข้าไปติดตามและสนับสนุนเขาได้ด้วยการกด sub ช่องของเขานั่นเองเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะจ๊ะ โอเคขอบคุณทุกคนที่คอยดูจนจบนะจ๊ะขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เธอมาแล้วก็ขอบคุณที่กด Subscribe ให้ช่องของ Blue Arrow ด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบาย